สวัสดีค่ะ นี่คือรายการสะพานสายรุ้ง รายการที่จะเป็นสะพานเชื่อมโยงคุณผู้ชมสู่เรื่องราวของครอบครัว การเรียนรู้และการพัฒนาภายในของมนุษย์ เพื่อสร้างสังคมอุดมสุข ให้เด็กๆ ได้เติบโตงดงามตามวัยค่ะ
แต่อาจารย์ไม่ได้ถือว่าเป็นคนจีเนียสนะ
ไม่นะผมว่าผมเป็นคนโง่ๆนะผมชอบถามตัวเองว่า ทำไมต้องทำแบบนั้นด้วยไงทำไปเพื่ออะไรพุทธะเนี่ยสุดท้ายมาอธิบายวิทยาศาสตร์ได้เกือบหมดนะแต่วิทยาศาสตร์อธิบายพุทธะได้ไม่หมดไงหนึ่งตัวเราต้องเป็นพระธรรมเคลื่อนที่ก่อน ไม่สอนแบบไดเรกสอนนะ
ตรงไม่สอนตรง
ไม่สอนตรงแต่ด้วยจิตที่ใครมาอยู่ใกล้แล้วมีความสุข
ถ้าเราจะปฏิรูปครูนี่ไม่ต้องทำอะไรมากเลยให้ครูปฏิบัติให้ถูก
ทีนี้ผมอยากเรียนนิดหนึ่งว่าระหว่างพุทธกับคริสต์อาจารย์ ในการดูแลลูกเนี่ยอาจารย์ใช้หลักธรรมอะไรบ้างสองอันนี้ผสมรวมทั้งความคิดวิทยาศาสตร์ด้วย
ก็ไม่ต้องสอนอะไรมากฮะใช้ action learning แปลภาษาอังกฤษแปลว่าเรียนรู้ด้วยการลงมือทำแล้วกลับมาคุยกัน ทำแล้วกลับมาคุยหลอกคือผมได้อิทธิพลมาจากครูบาสุทธินันท์ <laughs> นะอยู่ที่สตึกนะคือยกตัวอย่างเช่น ผมพาลูกไปวัดเนี่ยผมแทบจะไม่เคยว่าลูกนะเวลาลูกเล่นกองทรายตัวดำปี หรือว่าผมอยากให้ลูกเรียนรู้เนี่ยผมก็ให้เขาไปก่ออิฐก่อทราย โบกทำพระทำอะไรเงี้ย
คือพูดง่ายๆให้เขาทดลองทำ
ครับ
แล้วก็สัมผัสของจริงๆ
ครับ ครับ
จะล้มเหลวจะสำเร็จ
นั่นแหละ
เขาจะเรียนรู้จากตรงนั้น
นั่นประมาณนั้นตรงนั้นแหละฮะตรงนั้นแหละ
แล้วอันนี้มันเกี่ยวอะไรกับวิธีคิด แบบคริสต์แบบพุทธแบบวิทยาศาสตร์
ถ้าเป็นแบบพุทธเนี่ยศาสนาพุทธจะสอนแบบว่า อย่ามาศรัทธาถ้าขนาดนั้นน่ะ มาลองฝึกก่อนฮะพอรู้ว่าใช่อ่ะแล้วก็จะเจอเอง
แต่ขณะที่ศาสนาคริสต์ต้องเริ่มต้นด้วยศรัทธาใช่ไหม
คริสต์มีหลายแบบฮะผมเชื่อว่าคริสต์แท้ๆก็เหมือนพุทธครับ ผมเชื่อว่า คนสอนศาสนานะมีปัญหานะตัวศาสนาไม่เคยมีปัญหา
ตัวศาสดาไม่เคยมีปัญหาใช่ไหม
ศาสนาไม่เคยมีปัญหาเราไม่เข้าใจท่านเอง แล้วเราก็มาตีความเองมาสร้างสำนักของเราเองบอกว่าฉันตีความอย่างเงี้ยใครตีความอื่นผิดหมดเนี่ย ผมว่าองค์ศาสดาถ้ามาเองคงงงอ่ะฉันไม่ได้สอนแบบนี้ แล้วผมเชื่อแบบนั้นนะ
แล้วฉันไม่ได้ให้เธอแต่งตัวแบบนี้มีพัดยศแบบนี้
ไม่มี
ครับ
พระพุทธเจ้าคงงงเอ๊ะ ช่อละกามาจากไหน <laughs> พัดยศมาจากไหนอะไรเงี้ยคงงง
ผมกลับมาที่ลูกอาจารย์อีกเพราะรายการของเราเป็นรายการของมูลที่เด็กมันเกี่ยวกับเด็กแล้วก็ตอนนี้คนก็สับสนมากว่าจะหาวิธีการเลี้ยง
ครับ เกี่ยวกับลูก โอ
ลูกยังไง
้
คนที่สวิงออกจาก วัตถุนิยมเนี่ยก็ไปไม่ถูก
ไปไม่ถูก
ใช่ไหมเนี่ย อาจารย์จะให้แง่คิดยังไง
คำถามอาจารย์คมเสมอนะอาจารย์ไม่ว่าจะที่ไหนก็ตาม <laughs> คือ ผมว่าโรงเรียนพ่อแม่น่าจะเป็นวิชาบังคับของชีวิต ต้องเข้าโรงเรียนพ่อแม่นะ อย่างผมแต่งงานแบบคริสเนี่ยน่ารักมาก ต้องไปอบรมถึง3 สัปดาห์นะ
ครับ
บาทหลวงทางคริสหรือคุณพ่อทางคริสจะสอนตั้งแต่ การอยู่ร่วมกันการคุมอารมณ์การล้อมวงคุยกันการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น เทคนิคการเลี้ยงลูก โอ้เยอะเยอะฮะเยอะฮะทางฝั่งเราผมก็เห็นไม่กี่แห่งนะก็มีคุณแม่สันสนีเนาะ
ครับ
แล้วก็กลุ่มทางเชียงรายเนาะ
อ่า
ที่ทำอยู่บ้างอาจารย์วิสิตวังวินยูเนี่ย
อืม
แต่ว่าก็ครูนานครสวรรค์ แต่ที่เหลือไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะผมเชื่อว่าแม่พิมพ์สำคัญน่ะ ยกตัวอย่างเช่นเราไปอบรมแต่นักเรียน เราลืมอบรมครูซึ่งเป็นแม่พิมพ์หลัก เราไปอบรมแต่ลูกเราไม่ได้อบรมแม่พิมพ์หลักคือพ่อแม่ และทุกคนก็ในนามแห่งพ่อแม่ฉันถือว่าต้องไปสอนเด็กก่อน
อืมอืม
<laughs> เราขึ้นเครื่องบินเนี่ยเวลามีอุบัติเหตุฉุกเฉินเนี่ยไอออกซิเจนเวลามันลงเนี่ย
ครับ
ใช่ไหมต้องใส่ผู้ใหญ่ก่อนนะไม่ใช่ไปใส่เด็ก
อันนี้คนไม่เข้าใจเยอะนะ
ครับ
นึกว่าทิ้งเด็กแต่ผมเข้าใจว่าคือผู้ใหญ่จะได้ดูแลเด็กต่อ
ไม่ทิ้งเด็ก ครับและเด็กร่างกายเขาปรับตัวได้เร็วกว่า
อืมอืมอืม
เด็กปรับตัวเร็วกว่าพอไปใส่เด็กปั๊บเด็กฟื้นตัวเร็วมากผู้ใหญ่ตายไปแล้วงง
ทีนี้จะมาเปรียบเทียบก็คือว่าการที่พ่อแม่ไม่มีความรู้เรื่องการเลี้ยงดูลูกเนี่ย
โอ้ใช่เลย
พ่อแม่ก็เหมือนกับไม่ได้รับออกซิเจนก่อนแล้วจะไปปกป้องลูก
ถูกต้อง
อืมแล้วอาจารย์ทำไงแต่บอกกับพ่อแม่ยังไง
ผมก็ สอนธรรมะนะผมก็จัดจิบน้ำชาผมทุกเดือนนะ
อืม
ชื่อรายการจิบน้ำชากับดร.วรภัทร์ ก็จะสอนธรรมะแล้วหัวข้อที่ผมสอนเนี่ยส่วนใหญ่ก็สอนเรื่องการเลี้ยงลูก การฝึกสติโดยที่เอาลูกเป็นเหมือนกับ เสือหรือช้างหรือป่าที่พระธุดงค์ไปเจอในป่าน่ะลูกและผัวเนี่ย <laughs> ร้ายกว่าอีก
โอ้อันนี้คำนี้เปรียบเทียบดีคือเด็กเวลาเด็กมันซนเนี่ยนะฮะ
โอ้โห
แล้วก็ทำอะไรตาม
ครับ
เด็กเนี่ย
ใช่
พ่อแม่จะต้องมีสติ
ถูกต้อง
ที่จะจัดการและนี่ก็เป็นการฝึกสติของตัวแต่ไม่เคยมีใครคิดเรื่องนี้
นั่นแหละ ยิ่งกว่าไปวัดอีก
อืมอืมอืม
ยิ่งกว่าไปวัดอีกลูกเราเนี่ยแหละ
อืม
ความคาดหวังความ อะไรของเราปมในใจเราตอนเด็กๆมันโผล่มาที่ลูกหมดเลยอ่ะ
อันนี้เป็นประเด็นหนึ่งเหมือนกันว่าการเลี้ยงลูกเนี่ยบางทีเราถ่ายทอดปมของเรา
โอ้ถ่ายทอดปมฮะผมเชื่อนะ
ไปสู่ลูก
ครับ
สูตรหนึ่งของการฝึกการเลี้ยงดูลูกโดยการฝึกสติไปด้วย
ฝึกสติแล้วก็เคลียร์เรื่องปมในใจของพ่อแม่กันเถอะมานั่งล้อมวงคุยกัน
พูดอย่างนี้อาจารย์จะตอบได้ไหมว่ามนุษย์ทุกคนมีปม
มีครับปมคือการยึดมั่นถือมั่นนะ
นะไม่ว่าปมเด่นหรือปมด้อย
มีหมดนะ
ซึ่งเกิดจากการเลี้ยงดู
โหชัดเจนครับ
กลับมาทางคริสตศาสนาขอโทษนะฮะไม่ใช่โจมตี นี่พูดถึงโรงเรียนคริสต์ในสมัยอังกฤษในสมัย
สมัยเก่านะสมัยก่อนๆโอ้ยสมัย
70-80 ปีนะ
ก็ในนามแห่งความเชื่อนะฉันขออนุญาตตีเธอ ไปไปมาๆพวกมัสเซอร์เขาเรียกมัสเซอร์นะสมัยก่อนครูอะ ครูเองกับปมเยอะกว่าเด็กอีก เยอะมากนะครู
โดยอ้างในนามของ ครูและนามของพระเจ้าในการขับไล่บาป
ผมเองเนี่ยถูก ใช่อะไรประมาณนั้นนะฮะ
ใช่ไหม ก็โดยการตี
ขนาดท่องคำสอนผิดนี่ยังถูกฟาดจนก้นเขียวเลยอะ
อาจารย์เคยโดนตีบ้างไหม
พี่ชายโดนนะผมโดนตบหน้าไอ้ ตบคว่ำเลย
เอาละนี่เป็นความขัดแย้งกันที่ผมเห็นในเรื่องการเลี้ยงดูของคุณแม่ของอาจารย์กับโรงเรียน
ครับ
อาจารย์จัดการความขัดแย้งนี่ยังไง
อ๋อแม่ผมไปลุยที่โรงเรียนเอง
ไม่ใช่อาจารย์แก้ไขดิแม่ไปแก้ไข
แม่ไปลุยเองเลย
รู้ยังไง
อย่าแตะต้องลูกฉันนะอย่ามารุนแรงใส่ลูกฉัน
เหรอ
แม่เกลียดการรุนแรงที่สุด
แม่เคยตีไหม
แม่ไม่ตีนะ
พ่อ
พ่อตี
และอาจารย์รู้สึกยังไงกับการตีสมัยเด็ก
ไม่ผมคือคนอื่นเขาซนกันนะผมไม่เกี่ยวเลยนะพี่ๆเขาซนกันแต่พ่อบอกผิดทีต้องผิดทั้งบ้านนะ
คือ ผมถามอย่างเงี้ยคนไทย ยังเชื่อเรื่องการตี
ครับ
แล้วก็ท่องสุภาษิตว่ารักวัวให้ผูก
รักลูกให้ตี
รักลูกให้ตี อาจารย์เห็นว่าไง
คำว่าตีทางพุทธเนี่ยผมว่าไม่ใช่ว่าตีร่างกายนะ คำว่าตีอ่ะจะตีให้รู้สึกด้วยใจอ่ะสอนให้รู้ตีด้วยใจอ่ะตีด้วยประสบการณ์ให้เขาคิดได้เองอ่ะหรือตีสติให้ลูกศิษย์ตื่น ตีสติของลูกศิษย์ของลูกเราให้ตื่นฮะผมว่าน่าจะเป็นตีในเชิงนามธรรมมากกว่ารูปธรรมฮะ
คนที่จะทำอย่างนั้นได้ก็ต้องตื่นก่อนเป็นผู้ตื่นก่อน
ใช่ต้อง
ไม่ว่าครูหรือพ่อแม่
ถูกต้อง
และอาจารย์จะฝึกการตื่นยังไง
ก็ตอนนี้หลอกล่อทุกประการพาไปป่าช้าคนปูนซีเมนต์ไทยนะพาไปเดินจงกรมพาไปเดินป่า ก็ขี้เกียจกันหมด
คือที่เอาตามประสบการณ์อาจารย์อยู่บนภูเขา
ใช่
ลงมาตีนเขา
ครับแล้วไปป่าช้า
แล้วก็ไปอยู่ป่าช้าที่อีกจังหวัดเดิม
ช้าไปสอน ตอนหลังก็เลยต้องมาสอนยิงธนู
โอ้ยนี่ท่าสวยมากนะ
ครับ
ท่ายิงธนูทุกเดียว
ธนูโบราณเนี่ย
นะมันบอกอะไร
จริงๆแล้ว
การฝึกยิงธนู
ฝึกธนูนี่คือฝึกสติฝึกจิตใจ คือผมจะเอากิเลสขั้นต่ำไปจัดการกิเลสขั้นสูงอะ
กิเลสขั้นต่ำคืออะไร
เนี่ยสนุก
อ๋อความสนุกนี่เป็นกิเลสขั้นต่ำ
ไปก่อนสนุกไปก่อนขำๆครับความกังวลความเห็นแก่ตัวความอยากจะเอาชนะ
แล้วไปขจัดกิเลสขั้นสูงคืออะไร
ค่อยๆปรับไปทีละตัวขณะเดียวกันก็สะสมสติเพราะว่าตอนยิงธนูเนี่ยอาจารย์เราตอนยิงธนูเนี่ยนะมันต้องไม่ใช้ความคิดเลย
อืม
มันจะใช้ body หรือร่างกายของเรารู้ร่างกายของเรา
ร่างกาย อืมอืม
เป็นมหาสติปัฏฐาน4ระดับแรก
อืมอืม
กายานุปัสสนา
อืมอืม
อยู่ที่กายไม่มองเป้าฮะอยู่ที่กายอย่างเดียวเลย
ครับ ครับ อืม
สติตั้งแต่เท้าคู่กันสะโพกคู่ไหล่คู่ขึ้นมาเลย
แล้วจะฝึกสติแบบนี้กับลูกยังไง
ครับเขาฝึกแบบนี้นะฮะ
ฝึกแบบนี้เลย
ครับเขาก็ทำหลายๆอย่าง
แล้ว อืม
แต่ตอนนี้ลูกผมเชื่อว่าเขายังอยู่แค่ม.6 ส่วนใหญ่ทำที่ผมสอนเนี่ยไว้จัดการผู้ใหญ่โดยเฉพาะ เด็กเนี่ยผมจะไม่ยุ่ง เด็กนี่แทบจะไม่มีการสอนตรงเลยนะ มีแต่ความรักความเมตตาผมว่าตอนนี้เรียนไปก่อน
แล้วทำตัวอย่างคือตัวเอง
ตัวอย่าง
อืม
ไปสอนธรรมะตอนนี้นะมันจะเกลียดธรรมะไปตลอดกาลเลย
แต่เขาจะดูว่าพ่อทำอะไร
จะเกลียด ทะเลาะกับแม่เปล่า
แม่ทำอะไร
แม่ทำอะไร
ตอนเขาเข้าสู่วัยรุ่นเนี่ยเขาจะปฏิเสธพ่อแม่อาจารย์เจอไหม
โห ใช่ เจอฮะ ใจเย็นๆ
ไปหาเพื่อน
เฮ้ยเขาหาเพื่อนเอาง่ายๆนะลูกวัยรุ่นเนี่ยนะ ผมก็ไม่คิดอะไรมากผมก็เอาคูเลเล่มาเล่นเพลงเกาหลี เพลงเกาหลีนั่งฟังเรื่อยๆลูกกลับมาบ้านก็แหวะพ่อทำศิลปะเกาหลีก็เสียหมดแหวะเพลงเนี้ยไม่ใช่ ผมจับคอร์ด F อย่างเด็กๆอ่ะกีตาร์นะ ลูกก็แหวะสุดท้าย เขาเลยขอเรียนดนตรีเป็นเรื่องเป็นราว
<laughs> เพื่อจะมาข่มพ่อ
ถูกต้องเด็กเนี่ยพอขอเอาคืนได้รู้สึกมีความสุขนะ
เออ
ผมก็กะแล้วเขาต้องเอาคืน
อันนี้เนี่ยผู้ใหญ่ต้องเข้าใจ
ต้องเข้าใจต้องยอมแพ้
ว่าต้องยอมให้เด็กเอาคืนบ้างใช่ไหมฮะเพื่อให้เด็กรู้สึกว่า
ชิโรลาบอ่ะ ใช่ ใช่
ตัวเองก็มีดี
ผมนึกถึงภาพพระเยซูนั่งแล้วมีเด็กเข้ามาหา เราต้องนั่งอยู่ห้องรับแขกแล้วลูกเดินมาหาเราจนได้อ่ะ
แล้วอาจารย์ก็ใช้วิธีนี้ในการสอนธรรมะของอาจารย์
ใช่ครับ หลอกล่อครับอุบายครับเหมือนครูบาสุทธินันท์ทำอ่ะ
เช่นลูกอาจารย์ก็จะสอนธรรมะแบบหนึ่ง
<laughs> แบบหนึ่ง
ก็คือไม่สอน
ไม่สอน ดูหนังแล้วก็กลับมาล้อมวงคุยกัน ดูเรื่องนี้แล้วรู้สึกยังไง ขณะเดียวกันก็พาไปเจอคนที่ใช่ เจอเพื่อนที่ใช่อ่ะเพื่อนที่เขา นิสัยดีหน่อยนะคนดีหน่อยแล้วให้เขาอยู่กับผู้ใหญ่ฮะ อยู่กับผู้ใหญ่ฮะ
ถ้าพูดภาษาพุทธคือพาไปหาบัณฑิต
โอ้
พาไปหากัลยาณมิตร
มีถูกต้องแล้วไม่ว่าเลยสักคำ ไม่ว่าเขาเรียนรู้เอง แล้วก็ใช้การชม ผมว่าชมนี่สำคัญนะมุทิตาเนี่ย คือเด็กคนหนึ่งมีเรื่องร้ายๆ99เรื่องนะผมรอเรื่องที่มันใช่หนึ่งเรื่องนานหน่อยก็ต้องรอ
คืออาจารย์จะชมจากความจริงใช่ไหม
ครับรอฮะ
ที่ใช้คำว่ารอ
ถูกต้องรอ
ว่าอันนั้นมาเราไม่ได้ชมสเปะสปะ
ไม่ชมสเปซสปายรอ
เขาทำผิดมาอย่างไรก็แล้วแต่
ไม่สนใจ
เรายัง ไม่เข้าไปยุ่งแต่ทำดีทำถูกเราเข้าไปชมก็ต้องชมด้วยความจริง
ครับ ยังไม่ยุ่ง ใช้ความจริง ครับครับ
เรื่องจากของจริง
ครับ
ใช่ไหมเพียงแต่ว่าสิ่งที่ผิดเราไม่พูด
ครับ ก็ไม่เฉยเลี้ยงลูกมันเหมือนหยินหยางอะ ถ้า ถ้าแม่แรงผมก็เย็น
อ๋อนี่อาจารย์เชื่อเหมือนผมนะว่าคู่สามีภรรยาเนี่ย
ครับ
เป็นคู่ที่จะต้องเขาเรียกว่าอะไรเป็นหยินเป็นหยางอย่างเงี้ย
หยินหยาง
ไม่ใช่เหมือนกันหมด
เหมือนก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ใช่ไหม เอาที่ถามส่วนตัวเลยอาจารย์เลือกภรรยาคนนี้เพื่อมาเป็นแม่ของลูก
ใช่
อาจารย์เลือกไง
ถ้าอ่านในประวัติผมพูดชัดเจนผมต้องการผู้หญิงอักษรศาสตร์เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ถ้าไม่ใช่ไม่ครบเลย
ทำไม
ผมวิศวะ ผมหยางแน่นอน
<laughs> อ๋อแข็ง
ผมอยากได้อักษรศาสตร์
อืม
เรียนเก่งด้วย
ที่อ่านกวีอ่านวรรณคดี
กวีศิลปะ
เออ
เขาเข้าใจเรื่องอาร์ตอะศิลปะ
แต่อาจารย์ก็วิจารณ์เรื่องการตีความวรรณคดีของ คนไทยและครูไทยไว้ยับเยินเหมือนกันนะในรายการให้สัมภาษณ์ของอาจารย์
เพราะว่าตอนหลังผมเริ่ม ผมชอบศิลปะนะ ชอบศิลปะ
แต่อาจารย์ก็วิจารณ์ในการตีความวรรณคดีผิดใช่ไหม
ผมชอบ ใช่ใช่
ยกตัวอย่างขุนช้างขุนแผน
ใช่ผมวิจารณ์ตลอดเวลาเลยว่า <laughs> ไม่ใช่อ่ะ ขุนแผนน่ะเจ้าชู้ ไม่ให้เกียรติผู้หญิง แล้วเราไปว่านางวันทองอะไรจริงๆไม่ใช่ผู้พันวษาถามว่าจะเลือกผัวใหม่หรือลูกกับผัวเก่า ไม่ถามว่าผัวคนนี้กับผัวคนนี้นะ
อืม
เลือกขุนช้างหรือจะหมื่นวัย ไม่มีหญิงไหนตอบได้หรอก <laughs> เวลาขนาดนั้นสั้นด้วยให้เวลาจำกัดอะ
แล้ว
ต่อหน้าพระพันวษาซึ่งเองก็เจ้าชู้ <laughs> มันไม่แฟร์เลยอะ
แต่คุณช้างไม่เจ้าชู้
ขุนช้างไม่เจ้าชู้
แกก็โลเรหน่อย
แต่แกเอาเปรียบแค่นั้นเอง
<laughs> ใช่เอาเปรียบ
แกเป็นคนเอาเปรียบ
กับเรื่องความกตัญญูอาจารย์ก็ยกตัวอย่างพระอภัยมณี
โอ้ชัดเจนครับ
ว่าไม่ได้สอนเรื่องความกตัญญูกันเลยกลับอกตัญญูซะอีก
ถูกต้อง
ครับ
ถูกต้อง
ในกรณี ใครนะผีเสื้อสมุทร
ใช่ พระสังทอง
อืมอืม
พระสังทองเนี่ยชุบเงินชุบทองขึ้นไปอยู่บนยอดเขา
ครับ
แม่ที่เป็นนางยักษ์ยังไงก็เป็นผู้มีพระคุณ
อืม
ร้องห่มร้องไห้อยู่ข้างล่างนั่งดูแม่ตายต่อหน้าต่อตาได้เนี่ยโอ้โหอันนี้มัน ไม่ใช่แล้วน่าจะลงมาหาแม่แล้วมากำหนดยุทธศาสตร์กัน
อันนี้มันทำให้สิ่งที่อาจารย์เคยพูดว่าคนไทยเนี่ยชอบไปตำหนิเรื่องรูปร่างร่างกาย
โอ้นี่แหละ โอ้โหนี่แหละ
ในกรณีนี้ก็เป็นชัดเจนรังเกียจแม่เพราะว่าแม่เป็นยักษ์
เหมือนกันเลย ยักษ์แล้วไปตัดจมูกตัดหูเขาอีก
ใช่ไหม อันนี้แบบเป็นที่เชื่อมโยงที่อาจารย์พูดเสมอว่าทำไมคนไทยเนี่ยจึง ดูถูกและตำหนิ
ครับ
ร่างกายคนที่พิการ
ครับมิสครับ และการแซวกันในองค์กรเนี่ยมันทำลายความสวยงามของการเจริญเติบโตทุกอย่างในสังคมเลยนะ อย่างดูฟุตบอลอย่างเงี้ยเธียรี่องรีเนี่ยไปเรียกเขาอะไรนะไอ้ห้อย โรนัลโดเขาไปเรียกเหยิน คือวัฒนธรรมแบบนี้ผมว่ามัน
มันเกิดมาจากอะไร
ไม่รู้เหมือนกันนะมันมาสืบต่อกันตั้งแต่ล้อชื่อพ่อแล้ว
อะไร อาจารย์เป็นนักวิทยาศาสตร์จะบอกไม่รู้ได้ไงเนี่ย
นั่นเลยไอ้ผมเล่นก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้ทุกเรื่อง บอกแล้วโง่ๆไม่ค่อยฉลาดนะผมอะ